มาแล้วครับผมโอ้โหสายคีบตุ๊กตาห้ามพลาดครับเกมยอดฮิตประจำปีนี้โอ้โห นี่เลยครับเล่นเกมคีบตุ๊กตาครับเป็นโบนัสง่ายๆเลยครับนี่เลย มาแล้วคีบมาแล้วตัวอะไรเอ่ยอ้าวสิงโต มาแล้วสิงโตมาแล้วมาแล้วได้บวกมาบวกมาบวกมา นี่กี่ช่องครับอืม โอ้ยสามร้อยหกสิบ ว้าวบิงโก รับเงินรางวัลก้อนโตจากน้องสิงโตไปแล้วครับคีบตุ๊กตาสิงโตได้ ว้าว สล็อตทุนน้อยเล่นได้ที่ที่นี่ที่เดียว แนะนำเกมนี้นะสายคีบตุ๊กตาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม คีบตุ๊กตาเล่นอยู่บนตู้หยอดเหรียญนะฮะนี่มาอีกแล้วครับอ้าวน้องหมู บิ๊กเออมาแล้วสล็อตวายมาด้วยครับ นี่เก็บรางวัลนี้ก่อนนะ นี่นะเก็บรางวัลอันนี้ก่อนครับนี่ เล่น bet เลยฮะนี่กำไรเรามาเยอะแล้วเล่น bet สี่สิบห้าไปเลย วันนี้มีกำไรเหลือล้นเลยเหลืออ้าวนี่เกี้ยน้องสิงโตอีกแล้ว เฮ้ยตึงโอ้โห มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาอีกโอ้ย โอ้โหสามพันแล้ว สุดยอดจริงๆ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ อืมเกมนี้ คีบตุ๊กตานี่เป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆเลยนี่คีบใหม่ละคีบใหม่ละตัวอะไรเอ่ย เสือเนาะ นี่เป็นเสือนะครับนี่ได้ อ่าบอกสิบสามมาแล้ว เดี๋ยวสิว่าจะได้เต็มจอกี่ตัว เอามาแล้วมาแล้ว อืมหกพันแปดร้อยอ่ะฮะ สุดปังจริงๆครับ อือหือ สามสี่ห้าหก หกพันเจ็ดแล้ว เพิ่มเบ็ดไปอีกเลยครับพี่ๆครับนี่กำไรเรามาใหญ่เหลือ อืมที่ตุ๊กตานี่ต้องเล่นเบ็ดสูงนะฮะ คุ้ม อืมลุ้น scatter scatter อ่ะคีบใหม่แล้วตัวอะไรเอ่ยลุ้นสิงโตอีกแล้ว เตรียมตัวรับรางวัลใหญ่อีกแล้ว สิงโตครับสิงโต ห้าพันเจ็ดร้อยสามส มาแล้วว้าว รับรางวัลระดับ super mega ไปเลยครับนี่ ขอเล่นไปสูงๆสักหน่อยนะครับ นี่ scatter มา ลุ้นว่าอาคีบตัวอะไรมาเอ่ย ปึ๊บปึ๊บเอาโห กินเคี้ยวด้วยหมูป่านะฮะเนี่ย ตัวเนี้ย ตึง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  มาอีกมาอีกมาอีก ว้าว แล้วก็อีกสี่พันและคีบมาอีก คีบมาอีกหมูป่าเหมือนเดิม มาดูกันว่ารอบนี้จะได้เยอะไหม มาอีกมาอีกมาอีก สี่พันเกินโอ้โห เป็นรางวัลก้อนโตกันอีกแล้ว ว้าวสวยจริงๆ ไปตามมันได้อยู่ในค่าย pg นะครับพี่พี่